สวัสดีค่ะ ใบมีดโรตารี่ ใบมีดจอบหมุนหรือใบมีดตีดินนะคะ เติมสต็อกกันอีกแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าขายดีเลย พี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมาก มาทีไรหมดตลอดนะคะ วันนี้เรามาเติมสินค้ากันแล้วนะคะ ใบมีดโรตารี่นะคะ ตารถถังเนาะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สเปคระยะรูจะอยู่ที่ 44มิลลิเมตรนะคะ ความหนา 6มิลลิเมตรนะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะ ตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 75 บาทนะคะ ส่งฟรีตั้งแต่ใบแรกเลยนะ สั่งใบเดียวก็ส่งฟรีนะคะ ใบละ 75 บาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมน็อตนะน็อตนะคะ นี่เลยจะมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ จะอยู่ที่เซตละ 12 บาทนะคะ 1 เซตจะมี 3 ชิ้นนะคะ จะมี 3 ชิ้นตามนี้เลยนะ เซตละ 12 บาทนะคะ ถ้าเป็นใบมีดจะอยู่ที่ใบละ 75 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0619169691 นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาเบอร์โทรนี้ได้เลยนะ หรือแอดไลน์มาเบอร์โทรนี้ได้เลย หรือมารับเองกันที่หน้าร้านกันก็ได้นะคะ เราก็มีหน้าร้านเนาะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิดให้บริการทุกวัน 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการสั่งออนไลน์นะคะ ก็โทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เราส่งสินค้าทุกวันนะคะ ร้านเราไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์เนาะส่งสินค้าทุกวันนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ ใบมีดโรตารี่จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ